สวัสดีค่ะคุณครูชาวลิต ดิฉันชื่อนางสาวดรุณรัตน์ นวนจังหรีด ห้องม ห้าทับสิบ เลขที่ สิบเจ็ด จะมานำเสนอความรู้ประกอบ information ที่ดิฉันได้ไปค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่อง ศีลอด ศีลอด คือการงดเว้นจากการกิน การดื่ม การเสพ และการมีเพศสัมพันธ์ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้น จนถึงดวงอาทิตย์ตก ทั้งเดือนรอมฎอนของทุกปี ซึ่งอาจจะมีระยะเวลา ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ วัน โดยมีเจตนาว่าทำเพื่ออยู่อัลลอฮุ ประเภทของศีลอด หนึ่ง ศีลอดข้อบังคับ ศีลอดข้อบังคับที่ผู้ชายผู้หญิงมุสลิมที่บรรลุศาสนภาวะต้องปฏิบัติในเดือนรอมฎอนทุกปี สอง ศีลอดภาคสมัครใจ ที่ผู้หญิงผู้ชายมุสลิมถือศีลอดในวันอื่นๆ นอกจากเดือนรอมฎอน มุสลิมที่ต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน หนึ่ง การกล่าวปฏิญาณตนว่าไม่มีพระองค์เจ้าองค์ใดนอกจากอัลเลาะห์และนบีมูฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ สอง ดำรงละหมาด สาม บริจาคทาน สี่ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และ ห้า ประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะฮ์ ควรปฏิบัติในการถือศีลอด หนึ่ง ไม่พูดนินทา สอง เคี้ยวอาหารช้าๆ ห้าสิบ ครั้งต่อคำ สาม ดื่มน้ำสะอาดมากๆ สี่ รับประทานอาหารเหมือนปกติ ไม่ควรเพิ่มอาหาร ห้า เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หก แบ่งปันอาหารให้ผู้ถือศีลอด เจ็ด พยายามเลิกสิ่งเสพติดต่างๆ เช่น บุหรี่ ชา กาแฟ แปด ควรตรวจร่างกายก่อนเข้าเดือนรอมฎอน และหลังจากสิ้นเดือนรอมฎอน ข้อห้ามขณะถือศีลอด หนึ่ง ห้ามรับประทานอาหารหรือดื่ม รวมทั้งการสูบบุหรี่ด้วยเจตนา สอง ห้ามร่วมประเวณี หรือทำให้อสุจิออกมาโดยเจตนา สาม ทำให้อาเจียนโดยเจตนา สี่ ห้ามเอาสิ่งใดเข้าไปจนลึกเกินบริเวณภายนอกในอวัยวะที่เป็นรู เช่น ปาก จมูก โดยเจตนา ข้อห้ามเหล่านี้ห้ามเฉพาะเวลากลางวันเท่านั้น ส่วนน้ำลายในปากกลืนได้ไม่ห้าม สรุป ในเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนที่เก้าตามปฏิทินอิสลาม ซึ่งนับว่ามีความสำคัญ ตามบัญญัติของศาสนาหนึ่งในห้าของอิสลาม หรือเรียกง่ายๆว่าการถือบวช ตามการเรียกของคนไทยที่นิยมเรียกกันว่าเป็นศีลคล้ายๆศีลห้าของพวกชาวพุทธ แต่เป็นศีลอดในอิสลาม นั้นไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ มุสลิมที่บรรลุศาสนาภาวะแล้ว จำเป็นต้องไปปฏิบัติศีลนี้อย่างเคร่งครัด ยกเว้นผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย คนชรา หญิงมีครรภ์ เด็กที่ยังไม่บรรลุบรรลุศาสนภาวะ หรือเด็กที่ต่ำกว่าอายุสิบห้า หรือเดินทางเหล่านี้ยกเว้นได้ หมายความว่าบังคับกับผู้ที่มีความสามารถเท่านั้น และเป็นหนึ่งในปฏิทิน อาจมี ยี่สิบเก้า วันหรือ สามสิบ วัน ขึ้นอยู่กับการมองเห็นดวงจันทร์เสี้ยวของเดือนใหม่ ดังนั้นในเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนชะบาน ชาวมุสลิมจะรวมตัวกัน แล้วพาไปดูดวงจันทร์เสี้ยว โดยส่วนใหญ่จะไปมัสยิดใกล้บ้าน ผู้ที่จะถือศีลอดต้องมีความพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ และมีความแน่วแน่ที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ความยากลำบากด้วยความสมัครใจตลอดเดือนรอมฎอน ภารกิจที่ผู้ถือศีลอดควรจะกระทำตลอดช่วงเดือนรอมฎอนคือ การศึกษาพระคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อความเข้าใจอย่างถ่องแท้และสามารถปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าโดยไม่ผิดเพี้ยนด้วยคติทางศาสนาว่า เดือนรอมฎอนคือเดือนที่พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานคัมภีร์อัลกุรอานให้อ่าน เป็นธรรมนูญชีวิตของมุสลิมทุกคนฝังยึดติดปฏิบัติไว้ให้มั่น ชาวมุสลิมจึงยึดถือว่าเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่มีความประเสริฐ การปฏิบัติศาสนพิธีและท่องคัมภีร์อัลกุรอานในเดือนรอมฎอนนี้จึงปฏิบัติเป็นกรณีพิเศษ การถือศีลอดต้องเจตนาว่า ข้าพเจ้าตั้งใจถือศีลอดในพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นฟัรดูเดือนรอมฎอนในปีนี้ เพื่ออัลเลาะฮุตะอาลา ในการถือศีลอดตลอดทุกๆ คืน ตั้งแต่แสงอรุณขึ้นจนกระทั่งตะวันลับขอบฟ้า และต้องอดกลั้นต่อบรรดาการกระทำต่างๆ ซึ่งเป็นข้อห้าม